ครับอุ้ย ครับสวัสดีครับโอ้เมื่อกี้ฝนตกครับเละเลย โอ้ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ ยังไงขับไปขับมานี่มันแบบไหนนี่
ปั่นแอร์เล่นเฉย
ปั่นแอร์เล่นเฉยๆโอ้
ๆอากาศมันร้อน
แล้ววิ่งนี้ก็วิ่งจนเสร็จเด้อบอกเท่าแกยัง
บอกแล้ว
บอกนะวิ่งจนเสร็จ
ที่จนเสร็จแล้ว
ถ้างั้นไม่ได้ตังค์
เออ ไปไหนไปด้วยแหละเนาะ
<laughs> โอ้นิ้งหน่องขาแรงแทงทีละสาม
แทงไม่ใช่โอ้ไม่ใช่แทงแทง
โอแซง
ใช่ไม่ใช่แทง
ไอ้วิ่งมาเพลาอะไรหลุด
เขากำลัง
เพลา
ไอ้ตัวหลัง
ท้ายอ่ะ ไม่เคยอาจจะมี
ไม่น็อต
โนตขาด
ใช่ <laughs> รถมันแรงเนาะ
ใช่ไหม
<laughs> แรงแล้ว10เลย เจออยู่บ่
ได้กี่เที่ยวไหมนี่ ขีดอยู่ ได้กี่เที่ยวแล้ว
ได้หกแล้ว
โอ้คือ อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ครับผม
ๆรถมา4คัน6ล้อ4เนี่ยจอดคอยเลยเจอ10ล้อ2
ใช่
<laughs> อ่ะไป
รักนะเขา
เออ
เขาไม่ด่านี่
อะไร
เขามองหน้าแล้ว
<laughs> เออ เออ ฝนเพิ่งหยุดตกครับ ฝนเพิ่งหยุดตก โอ้ อะไรนี่ <laughs> เยี่ยมเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ ตาแกเอาไม้ยูคาครับ มาทำเป็นระแนง วุ่นเลย เอาเดี๋ยวเรามาคอยดูครับเจ้า240ครับ เปลี่ยนปั๊มดัมมาใหม่ เรามาคอยดูว่า จะเป็นยังไงเรากำลังไปใส่ดินมาครับ โอ้ เฮ้ย โอ้ นี่ครับ ไงลูกเพ่ ฝนตกหนักไหม ฮะ
เปิดน้ำอ่ะ
ฝนตกหนักเลย
อะไรเปิดน้ำเลยข้างล่างใช่ไหมน้ำท่วมเลยลงมาได้
น้ำท่วมแล้วเปิดไปไหนอ่ะ
ว่าลงตอนนี้
อ้าวแล้วเขาจะเทได้หรือเปิดไปใส่เขางั้นน่ะ
แล้วแต่เขาอยู่ข้างล่าง
<laughs>
เลือกเอาเองเราไม่รู้ช่วยไม่ได้
ใช่ไหม โอ้
คิดน้ำเอา
ทำไมงั้นเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเรามาดูเจ้าร็อก240ครับ เปลี่ยนปั๊มมาใหม่ครับหมด 7,000 ครับ 7,000 แล้วก็ค่าแรงช่างแล้วก็ ค่านั้นค่านี้ก็ เคอยู่ก็หมด เป็นหมื่นนะครับ มาแล้วมาแล้ว รถนี้กระบะมันใหญ่240อ่ะ แล้วเมื่อเช้าแกใส่เกือบ30กีบ อัดนะไหม้เลย ลองดูก่อนครับ
ไอ้10 ล้อไปลงฝั่งนู้นได้
ไหนเดี๋ยวนะมาลงนี่แหละ
ถอยได้
ใช่
ไปมา เฮ้ยอย่าไปนู่นดิไปยืนอยู่นั่นเลยอยู่นานจัง
อ่ะมาแล้ว อันนี้คือเราใส่ลองก่อนนะยังไม่กล้าอัดนะครับ ฮะ มาเลยไม่เป็นไรเรามาเลย อ๋อ โอ้ ลองดูลองดูเขายังไม่กล้าอัดดินให้ แต่ไม่ต้องเร่งเนาะ ถ้าเมื่อก่อนนี่เร่งเลยนะ โอ้เราลองดูครับ โอ้ย เลย โอ้ไม่ล็อก ฮะ อะไรนะ ไม่ต้อง ไปเลย